สวัสดีค่ะ นี่คือผสดร Proud Ratajit นะคะ ตอนนี้เรามีชื่อเพื่อนในใจของเรา คนหนึ่งแล้วเนาะ นะคะ ให้เราคิดชื่อคนในใจของเราคนหนึ่งใครก็ได้เพื่อนก็ได้ หรือว่าเป็นไอดอลของเราที่เราชอบนะคะ ใครก็ได้นะคะ สมมติดูตัวการ์ตูนนะก็ได้ขอตัวหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้คุณหา adjective ที่อธิบายคนคนนี้ทั้งหมด 5 คำนะคะ หาเองนะคะ เปิดหาศัพท์ได้นะคะ ตอนที่คุณ Google หาศัพท์หรือใช้โปรแกรมแปลภาษาหาศัพท์นะคะ ช่วยดูชนิดคำด้วยต้องเป็น adjective เท่านั้นถึงจะให้นะคะ ต้องเป็น adjective เท่านั้นถึงจะให้นะคะ พอคุณได้ adjective มาทั้งหมดแล้วทั้งหมด 5 คำนะคะ ไม่เอาคำนามนะ เอา adjective อย่างเดียวนะพอคุณได้ adjective มาแล้ว 5 คำ ตอนนี้คุณมาพิจารณาว่าคำไหนเป็นคำยาวหรือคำสั้น คำสั้นคือนะคะ มี1ถึง2พยางค์นะคะ มี1ถึง2พยางค์ ถ้าคำยาวก็คือมี 2 พยางค์3พยางค์4พยางค์อะไรพวกนี้ขึ้นไปนะคะคำที่มี 2 พยางค์นะคะ สามารถเป็นได้ทั้งยาวและสั้น อย่างเช่น quiet มี 2 พยางค์ เธอสามารถพิจารณาเป็นคำสั้นก็ได้ยาวก็ได้คำว่า narrow นะคะ ก็สั้นก็ได้ยาวก็ได้เห็นไหมพวก 2 พยางค์คุณเลือกได้เลย จะยาวหรือสั้นก็ได้ แต่ถ้า 1 สั้นชัวร์ถ้า 3 ยาวชัวร์นะคะ โอเคพอคุณได้มาปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเขียนประโยคขั้นสูงสุดให้คนที่เราเลือกเมื่อกี้นี้นะคะ สมมติอาจารย์เลือกใครดีนะ อาจารย์เลือกโดราเอมอนแล้วกัน เป็นตัวละครโปรดของคนที่ชื่อวรินทร์มั้งถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะคะอาจารย์เลือกโดราเอมอนนะคะ โดราเอมอนนะคะก็ verb to be คืออะไรคะ ที่ใส่หลังโดราเอมอน is นะคะโดราเอมอน is แล้วก็ให้ทำ adjective ที่ได้มาให้เป็นขั้นสูงสุดนะคะ สมมุติว่าอาจารย์นึกมีคำว่า cute เป็นคำแรกนะ cute ที่แปลว่าน่ารัก ก็ cute เป็นคำสั้นใช่ไหม ดังนั้นเราก็จะเติมอะไรนะคะ ขั้นสูงสุดเติม est แต่ปรากฏว่า cute มี e อยู่แล้วใช่ไหม เราก็เลยเติมแค่ st อย่างเดียวนะคะ ก็เป็น Doraemon is the cutest cutest อะไรเอ่ย อาจารย์อยากได้เธอใส่คำนามไปนิดนึง สมมติคำนาม character แล้วกันที่แปลว่าตัวละครนะคะ Doraemon is the cutest character แล้วก็ใส่ in ให้ด้วยหลังจากนั้นนะคะ preposition of place นะคะ ที่สุดในไหนคะ in TV show ก็ได้ค่ะโดราเอมอนเป็นตัวการ์ตูนที่น่ารักที่สุดในทีวีโชว์ Doraemon is the cutest character in TV show อ่ะสมมติคำที่สองนะคะคำที่สองอาจารย์ เลือกคำว่า nice นะคะ nice แปลว่านิสัยดีใช่ไหมคะ อาจารย์ก็ nice คล้ายๆคำว่า cute เลยเนาะมี e อยู่แล้วนะคะ ก็เติมแค่ st อย่างเดียว ก็เป็น Doraemon is the nicest nicest อะไรดี เอาอย่าซ้ำกับข้อแรก ข้อแรกเป็น character แล้ว ข้อนี้เป็นอะไรดี cat แล้วกันเนาะ Doraemon เป็น cat นะคะ Doraemon is the nicest cat แล้วก็ in ในไหนดี in บ้านของโนบิตะเนาะ Nobita's house นะคะ Doraemon is the nicest cat in Nobita house นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เขียนมาทั้งหมด 5 ประโยคนะคะพอคุณเขียนมา 5 ประโยคแล้วนะคะ ให้คุณช่วยวาดรูปตัวละครหรือว่าเพื่อนคนที่คุณเลือกเนี่ยค่ะ ให้มีคุณสมบัติที่ตาม adjective ที่คุณเขียนมาทั้งหมด 5 ข้อเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปส่งนะคะ ก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ